ก็ญาติโยมวันนี้ มาโปรดโยม อีกวันหนึ่งนะ วันนี้ก็ไลฟ์สด โยมเดี๋ยวขอขึ้นบ้านด้วยนะ นี่เก็บขยะเหรอหรือเก็บขวด เก็บขวดเหรอ เดี๋ยว ขึ้นบ้านเลยเนาะ พังไหมเนี่ยบ้านไม่พัง
ตรงนั้นมันเป็นไอ้นั่นอยู่มันเป็นหลุมอยู่ตรงนั้นมันมีสะพานแล้วเลยไม่ได้ เลยก็เอาแผ่นปูนกั้นไว้
แล้วตอนนี้ โยมอยู่กับใคร
อยู่กับโยมแม่
โยมแม่เดี๋ยวไปดูโยมแม่หน่อยพาไปดูหน่อย
ข้างในอ่ะ
เอาพาไปเลยเข้าไปเข้าไป โยมแม่ โยมแม่โยมลูกก็แก่โยมแม่ก็ยิ่งแก่เนาะ อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วโยมแม่
97ค่ะ
97โอ้โหอีก3 ปีได้100อันนี้วันนี้หลวงพ่อมาเยี่ยมนะ โยมขยับเข้าไป
แต่นั่งไม่ได้
ไม่เป็นไรตามสะดวกอย่างนี้ก็เก่งแล้วนั่งตามสะดวก เอาเก้าอี้เตี้ยๆมาตัวเตี้ยมา
แกนั่งได้เอง
แล้วอย่างนี้นั่งสะดวกไหมอย่างนี้ได้สะดวกไหม แล้ว
ต้องการ
ต้องทำไงเอาให้ยายสะดวกนอนหรือว่าไง
อยากไป
เดี๋ยว
นั่งเก้าอี้ได้ไหมครับคุณยาย
อ๋อไม่พูดถึงเดี๋ยวอาตมาจะนั่งนี่อ๋อยายนั่งเก้าอี้เหรอเอาเก้าอี้ตัวสูงหน่อย
แกนั่งไม่ค่อยถนัดนะคุณ
ไม่ได้นั่งไม่ได้นะ
อ๋อ จะนั่งไหม ก็ตัวสีฟ้าถูกแล้วเมื่อกี้ สีฟ้านะให้ยายนั่งถูกแล้ว นั่นแหละเอาไปให้ยายนั่ง ค่อยๆ แล้วตัวเตี้ยไว้ชุบ
แกล้มบ่อย
เอาละ วันนี้ได้คุยกับยาย97ไอ้มันเราไม่ต้องเปิดโยมเดี๋ยว เสียงดังออกไป นั่งเนี่ยไม่ต้องเลื่อนแล้วไม่ต้องเลื่อน เนี่ย
ห่างกันหน่อย
ฮะ
เขาจะ
อะไรเหรอ ทำอะไรอีก
ไม่ทำอะไร
หรอก
พอแล้วไม่เป็นไร
เอาละ โยมหนีแต่มาตามนะบอกไว้ <laughs> เดี๋ยวมาตาม97
จ้ะ
เกิดพ.ศ.อะไรโยมจำได้ไหม
พอสอไม่รู้ค่ะคุณ
ไม่รู้แล้วเนาะ
รู้จะปีเกิดวันเกิด เดือนเกิดรู้
ปี
แต่
ปีไม่รู้
ปีรู้
ปีอะไร
ปีเถาะค่ะ
ปีเถาะ
เดือน 7วันเสาร์
นับตัวปีเถาะ
เดือนอ้ายวันเสาร์
ใครนับเป็นเพาะ จะรู้ อ๋อต้องเครื่องคิดเลขเลย ไม่ต้อง แล้ว ความจำดีอยู่ไหม
เป็นบางทีค่ะ
เอาอย่างเช่น
จ้า
5 บวก 5เป็นเท่าไหร่
หา
5 บวก 5เป็นเท่าไหร่
5 บวก 5เป็นเท่าไหร่ หลวงพ่อถาม
5 บวก 5
เท่ากับ
เป็น 10ใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ แล้วเมื่อเช้าทานข้าวยัง
ทานแล้วค่ะทานก็ได้นิดๆหน่อยๆค่ะ
ทานวันละกี่เวลา
2
สองเวลาไหนบ้าง
เย็นก็เช้าอ่ะ
เอายังกับเช้า
เป็นบางทีก็ไม่รู้เรื่องว่า
แล้วโยมมีลูกกี่คน
ฉันว่ามีคนเดียวค่ะ
เนอะ แล้วสามีไปไหนแล้ว
สามีเสียไป20 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ นี่ก็ปี จังและนี่บ้านใครนี่ที่บ้านอยู่นี่
บ้านฉันค่ะ
โอ้ สร้างแต่พศในปีไหนนี่
พศ
2524ตอนยายเสียหลวงพ่อ
อ๋อยายก็คือ
แม่ของแม่
แม่ของแม่อีก เสียงดัง เสียงดัง แล้วนี่อยู่เป็นลูกสาว
จ้ะ
จ้ะ
อายุเท่าไหร่ลูกสาวนั้น
69ค่ะ
69แล้ว ใครทำงานทำการหาเงิน
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ทำแฟนก็74เสียไปปีกว่าแล้ว
อ๋อแฟนเสียไปแล้วก็เลยไม่มี
แค่อยู่กัน2คน
แล้วเงินจากไหนมา
หา
ก็ได้เบี้ยยังชีพ2คนของแม่เขา97แม่เขาได้ 1,000
แม่ได้ 1,100 ของโยมได้600
จ้ะ จ้ะ
เปิด 1,600แล้ว เงินยังชีพ300นั่นเหรอ บัตรประชารัฐนั่นเหรอ อ๋อ
คนละ300ไปเอาของไปเอาเพื่อข้าวสารเพื่ออะไร มาไว้
ก็จะกับได้1,200 1,100กับ600 600 2,200แต่ว่าแต่นั่นก็ต้องไป แลกเป็นของมาใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวผมเข้า มาใกล้แม่หน่อยเสียงจะได้ฟังชัดขึ้น แล้ว พอกินพอใช้ไหมถามจริงๆไม่พอ
ไม่พอค่ะ เป็นหนี้เขา
นี่
ค่ะ
เป็นหนี้เพราะอะไร
เขาก็เอามาใช้มากินพลาเจ็บไข้ก็ไปเอาเขามา
ติดเขาเยอะไหม
ก็แยะเหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่จำได้
เป็นแสนเนี่ย
เป็นแสนเลยเหรอ
ก็ผ่อนผันเข้าไปอ่ะหลวงพ่อแล้วก็เก็บรีไซเคิลขายทีละ500
ผ่อน
600ก็ไปซื้อหมากซื้อพลู
อ๋อซื้อไปหาเก็บของเก่า
จ้า
ไปเก็บแถวไหน
ก็เขามาให้
แถว เขามาให้บางที่เขาห้องเช่าเขามาให้มั่งแล้วก็บางที่เขาไปเก็บในมหาลัยอ่ะ
เดี๋ยวคำว่าติดก็เป็นแสนนี้ ไปกู้ไปยืมไงถึงเขาให้เยอะ
ก็ไปเอาแต่ต้นไม่เท่าไหร่แล้วก็คิดดอกค่ะ
อ๋อ
คิดดอกเยอะ มัน
ไปเอาเขามาตั้งก็แบบเจ้าของเงินเขาก็เสียไปแล้ว
อ๋อส่งเงินเสียไปแล้ว
เขาเป็นญาติกันแหละเขาเป็นหลานแม่
อ๋อ อ๋อ
แม่ไปเอาเขามาปี38ไปเอาเขามา3 หน
สามหนหนละเท่าไหร่
หนแรก10,000หนสอง 5,000หนสาม 3,000เป็นเงิน18,000แต่เขาบวกดอกเป็นแสน
ค่ะคิดทั้งดอกทั้งต้นแสนหนึ่ง
ทั้งหมดสามครั้ง18,000
จ้ะ
ต้นเอาเขามา 3 หน
แต่
18,000ค่ะ
เหลือแต่ลูกหลานเขาไงคนเจ้าของเงินได้เสียไปแล้ว
ทีนี้ แล้วหลานเขาคิดเอาเป็นแสนหนึ่ง
แล้ว หลานเลยเหรอ
เหลนแล้วมั้ง
โอ้เหลน
มัน
ลูกของหลานน่ะหลวงพ่อ
เขาบอกโยมเหรอว่าตอนนี้เราค้างเป็นแสน
ฉันก็ จ้าเขาเอาไปแล้วก็
ญาติกันเนี่ยเขาให้นั่นไปแล้ว
เขามาถ่ายไปญาติกัน
เก็บไว้ถ่ายโฉนดตรงเนี้ยที่ยายแบ่งให้อ่ะ
ขายโฉนด
ถ่ายโฉนด
จ้าถ่ายโฉนดนะ
โฉนดคือ
ฉันก็ไปรับจ้างเขาว่าก่อนนี้อายุยังน้อยอยู่
เดี๋ ยวคุยจบก่อนพอ
จ้าเขาคิดเอาเป็นแสนทั้ง
เอาโฉนดไปค้ำประกัน
จ้ะ
จ้าไปให้เขายึดไว้ แต่ว่าฉันเองหนังสือก็ไม่รู้
แล้ว
ลูกก็ไม่รู้
ตกลงครั้งละเท่าไหร่แสนเท่าไหร่ถ้ารวมดอกแล้วจาก18,000
ไม่รู้เขาเอาดอกเท่าไหร่
เขาเอาทั้งดอกทั้งต้นนะเป็นแสนนะหลวงพ่อ
นะเท่าไหร่รวมแล้ว
รวมแล้วก็แสนเดียวเคลียร์เขาไปแล้ว
จ่ายไปแล้ว
ญาติเขาจ่ายไปแล้วตอนนี้ก็ให้ญาติเขาเก็บโฉนดไว้
อ๋อ
ตอนนี้แสน
เขาสงสารเขาบอกเดี๋ยวไม่มีที่อยู่
เอาสรุปแล้วคือญาติมาช่วย
จ้า
จ่ายเงิน100,000ไปแล้ว
จ้าจ้า
จ้า
ถ้าว่านี่นั้นหมดไปแล้ว
จ้า
จ้า
แต่ทีนี้กลายเป็นว่าที่ของเราก็เอาโฉนดไปค้ำ
จ้า
แล้วมีข้อแม้อะไรอีกไหมพอโฉนด
จ้า
ไม่มี
วาง
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
ทีนี้รอว่าเมื่อไหร่เอาเงินไปคืนก็ให้โฉนดคืน
จ้า
ก็ไม่รู้ค่ะ
แล้วถ้าไม่
พอตายไปก็เป็นของเขาไป นะ ฉันไม่มีปัญญาแล้ว
เอา แล้วถ้า100,000สมมตินะ ถ้าจะมาให้เงิน100,000เราโฉนดคืนกลับมาได้ไหม
เขาก็ไม่ยอมอีกแหละ
ฮะ
ก็บอกต้องเอาไว้กับเขา
ไม่ถ้าเราจ่ายเงินให้แล้วไง
เขาจะเอาดอกเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะ
อ๋อ
ทางนี้นะ
อ๋อ
มันแบบ
ทางนี้ที่เขาถ่ายรับถ่ายไว้อ่ะ
เขาบอกให้อยู่ไปจนกว่าจะตายอะไรเงี้ย
เขาว่า จ้า
อ๋อเขาจะให้โยมอยู่จนกว่าจะเสียใช่ไหม
จ้า
จ้า
ว่าเผื่อ
เดี๋ยว
ฉันทั้งลูก
เพราะฉันต้อง สองคนแม่ลูกตรวจเซไปเขาก็เป็นเขาไปแต่ฉันยังมีชีวิตอยู่มีปัญญาก็ถ่ายออกจากเขาอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกลับมากันอยากรู้ว่า เขามี ข้อตกลงว่าให้อยู่จนกว่าสองคนนี้เสียชีวิตไหม
จ้าจ้าเขาว่า
จ้า
อ๋อ
อย่างนั้นนะฉันก็ยังไม่
แล้วคิดว่าบ้านหลังนี้ถ้าขายได้เท่าไหร่
คงไม่ขายหรอก